กล่องครับ กล่อง สอง เจ วี วี นะครับเนี่ยกำ มาแก้ไขนะครับเอ่อ คอมไอคอมหน้าคอมจับตลอดนะครับคือเจอแล้วครับ ตรงนี้นะ เจอแล้วเนี่ยสายไฟนี้ครับ ผ่านดีเลย์ตัวนี้นะครับ ทำให้ ต้องมาแก้ไขวายสายใหม่นะครับ เขาวายมาสิบปีเพิ่งออกอาการนะครับ เอาต่อนะครับหลังจากที่พูดไว้นะครับก็คือ มันจะมีสายสองเส้นใช่ไหมครับ ที่มาดีเลย์ก็คือมาต่อตรงนี้อีกนะครับ แต่สรุปแล้วหาไปหามาก็คือเจอจากตรงนี้นะครับ อ่าสายเส้นนี้ไปไปไปหาหน้าคลัตช์คอมแอร์เลยนะครับตัวนี้ แล้วไฟวิ่งตลอดนะครับไม่ยอมตัดนะครับ เนื่องจากเขาวายสาย อ่าวายสายสองสามเส้นนี้นะครับสามเส้นนี้นะครับเนี่ย สามเส้นนี้มาเข้ากล่องนะครับ สามเส้นนี้นะเนี่ย ตามที่ได้จากตรงนี้ครับเนี่ยได้จากตรงนี้ สามเส้น มาเข้า กล่อง อี ซี ยู นะครับ สอง เจ วี วี นะ เนี่ย อ่า กล่องนี้ กล่องนี้ไม่ทำงานนะครับ แต่กล่องนี้ทำงาน ก็คือ วาย สามเส้นเลยนะครับ วาย ลงมาดีเลย์ตัวนี้นะครับ ทีนี้เราจะต้องมาแก้ไขเนื่องจาก อ่าหน้าคลัตช์คอมแอร์จับ จับตลอดเวลานะครับ เวลาคอมตัด หน้าคลัตช์ก็ยังจับอยู่นะครับเนี่ย ก็คือเขาวายสายมาสิบปีแล้วครับเพิ่งออกออกอาการเพราะว่า อ่าหม้อน้ำร้อนอะไรร้อนนี่ครับมันแล้วก็เลยมันมันดันออกนะครับ มันทำให้เกิดปัญหานะครับคือหน้าคลัตช์มันไม่ปล่อยเลยนะครับคือไฟ ไฟเส้นสีเหลืองเนี่ยครับ คือไปเลี้ยงตลอดเลยนี่ครับ ไปเลี้ยงหน้าคลัตช์ตลอดเลยก็คือจับตลอดเวลานะครับ แอร์เย็นจนหนาวนะครับ แอร์เย็นจนหนาวนะครับหลงหลงประเด็นตั้งนานนะครับ อ่าแล้วก็พวกมาวายสายนะครับเอาสามเส้นนะครับเนี่ยสามเส้น สามเส้นเลยนะครับมาลงมาลงตรงนี้ ซึ่งมันไม่ผ่านไม่ผ่านไอ้ไดเออร์นะครับ ไม่ผ่านไดเออร์ตาม step นี้นะครับ เนี่ย อ่าอันนี้เอามาจากใน YouTube นะครับอาจารย์เขา สอนไว้ใน YouTube นะครับ จริงๆมันจะต้องเข้ากล่องแค่สองเส้นใช่ไหม เนี่ยตามเนี้ยตามหลักเนี้ย สองเส้นหรือเส้นเดียวนะครับ เนี่ยตามเนี้ย แต่นี่เข้าทั้งสามเส้นสามเส้นมาลงมาลงตรงดีเลย์ตัวนี้หมดเลย นะครับ อ่า เราไม่รู้ว่าตอนเนี้ย อ่ากล่อง อี ซี ยู เรามีปัญหา เกี่ยวกับการจ่ายไฟหรือเปล่ามันเลยจ่ายทำให้ดีเลย์ตัวนี้ครับ ต่อไฟ มาเลย แต่จริงๆเขาไม่ได้เอาเอาไฟมาจากรีเลย์ตัวข้างบนนะครับ ไม่ได้เอามาจาก ไม่ได้เอามาจากไอ คอยความเย็นนะครับ ก็คือชุดไม่ได้มาจากชุดนี้นะครับ เขาไม่ได้มาจากชุดนี้ คือเขาเอามาจากคอมโดยตรงเลย เอ้ยเอามาจาก ซี พี ยู โดยตรงเลยนะครับ ก็ถึงคอมถึง อ่า pressure ไอ pressure มันจะตัด ไอความเย็นมันจะตัด จะตัดแล้วเทอร์โบสตัดมันถึงจะตัดแล้ว พัดลมหน้าเครื่องดับปุ๊บนะครับ แต่คอมมันยังจับ มันทำงานตลอด มันเลยดันนะครับ มันเกิดแรงดันดันออกนะครับ ดันออกไดเออร์ เปลี่ยนไดเออร์ ดันออกตรง ตรงคะไอตรงคอมเลยนะครับ ตรงที่เดนเดนคอมครับ อ่าถึงได้มาแก้อาการนะครับ หนึ่งเดือนเลยนะครับ เพื่ออันเดียวนี้หนึ่งเดือนเลย เปลี่ยนหมดทุกอย่างนะครับ ผลสุดท้ายสรุป วายสาย wiring สายมาผิดนะครับสิบปี คิดดูก็แล้วกัน เราต้องมาแก้ไขตรงนี้นะครับ ก็คือเอาสายไฟต้นเส้นนี้ออกไปตัดเพื่อให้เข้ากับ ตัวคอมนะครับ ก็มาตัดตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ใช้รีเลย์อีกตัวหนึ่ง อ่ะมาดูกัน ต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับปลายสาย ครับ วันนี้เรามาลงวิดีโอเพิ่มนะ ก็คือเราเจอแล้วครับ อ่า นี่คือสายคอมนะครับ สายคอมคือเส้นนี้ สายเข้าหน้าคลัตช์คอมแอร์นะ อ่า เรารู้แล้วละว่าไอ ชุดเนี้ย คือมันเอา สายไฟที่เอ่อไฟที่ ที่ทำงานแล้วนะ มาผ่านตรงนี้เลย มันไม่ปิดไม่เปิดนะครับ คือเล่นแบบสายไฟคู่มาอย่างนี้นะครับ อ่า สายไฟคู่มาเลย เนี่ยนี่นี่คือผมถอดรีเลย์ออกไปแล้ว ก็คือหน้าคลัตช์มันจะจับตลอดเวลา นี่คือปัญหานะครับ ที่เขาทำไว้ให้เรา อ่า ทีนี้ผมมาได้แล้ว อ่า ได้เส้นนี้นะ จากรีเลย์ชุดนี้ครับ รีเลย์ชุดนี้เป็นรีเลย์ อ่า รีเลย์ เทอร์โบสกัดนะครับ เทอร์โบสตัดนะ เทอร์โบสกัดสตัดเนี่ยแหละครับ เทอร์โบเซนเซอร์ความเย็นนี่แหละครับ เนี่ยครับ ตัวนี้นะครับ อ่า ไฟ ไฟมา พอตอนตอนเราเปิดแอร์นะ เราก็เราก็เอารีเลย์หลอกมันไว้ตรงนี้นะฮะ ให้หน้าคลัตช์มันจับจับปุ๊บ มันทำงานพอมันเย็นได้ที่ปุ๊บ มันตัดปั๊บ ก็คือตัดเส้นนี้นะครับ อันนี้คือมาจาก มาจากเส้นนี้มาจากอ่า เซนเซอร์ความเย็นนะครับ เซนเซอร์ความเย็นหรือว่าเทอร์โบสกัดนั่นแหละครับ มาจากตรงนี้ เดี๋ยวเราจะเอา สองเส้นนี้นะครับ สองเส้นนี้ก็ได้มาจากสายอะไร แปดสิบห้ากับแปดสิบหกนะครับแปดสิบห้ากับแปดสิบหกก็คือตัวนี้ นะครับ เราวายเพิ่มไปนะครับ อ่าแล้วเราก็เอาไฟชุดนี้ครับ โดยไฟชุดเนี้ยเนี่ย คือสองเส้นเนี้ย สองเส้นที่เขาทำไว้เนี่ย เนี่ยเราจะตัดมาให้มันผ่านดีเลย์ ขาสามสิบกับ แปด สิบเจ็ด อ่านี่นะคือเราดีเลย์ชุดหนึ่ง เพื่อเพื่อให้คลัตช์มันจาก หน้าคลัตช์คอมแอร์มันจากนะครับ แล้วก็ไม่กระทบกับ อ่าไม่กระทบกับตัวนี้นะ อี ซี ยู ไม่กระทบกับตัวนี้ คือเราวายผ่าน โดยใช้ไฟหนึ่งเส้นนะครับดีเลย์เราก็คร่อมไว้เหมือนเดิมนะครับตรงนี้ แต่เราตัดชุดนี้ออกตัดออกมาเลย มาทำแล้วก็วายสายกลับเข้าไปที่เดิมนะครับ ก็คือให้มันผ่านนะครับผ่านดีเลย์อีกหนึ่งตัว เพื่อให้มันทำงาน smooth ลงนะครับ เพื่อให้หน้าคลัตช์คอมแอร์มัน มันจาก จากตรงนี้นะครับคือเขาวายวายมาผิดนะครับตรงเนี้ย ขั้นตอนเขาอาจจะทำมาเยอะหรือว่า มันสิบปีแล้วครับ คือ ตอนที่ หม้อน้ำมันยัง หายใจสะดวกสบายมันเย็น ไอ แผงคอยร้อนของ คอมพิวเตอร์ ไอแผงคอยร้อนของ คอมของแอร์นะครับมันยังทำงานได้ปกติ แต่หน้าเวลานี้มันผ่านไปหลายปีแล้วครับเป็นสิบกว่าปีรถนี่ มันเกิดความร้อนสะสมครับมันก็เลยดันออกนะครับ พอดันออก แล้วดันออกเพราะอะไรเพราะนี่ครับ ไฟมาเลี้ยงตลอดเวลา คือเขาวายสายตรงนี้มันผิดมันผิดจากรูปแบบนี้นะครับ อ่าเขาเอาสายไฟที่ออกจาก อี ซี ยู เนี่ย ทั้งสองเส้นมาค่อมเลยนะครับมาค่อมมาค่อมใส่มันก็เลยต้องจับมันจับตลอดเวลามันไม่ปล่อยนะครับมันไม่ทำงาน balance กับ ไอชุด ชุดไอ ตัวนี้ครับเทอร์โบสกัดเนี่ยเทอร์โบสกัดตัดแล้วนะครับ ตัดแล้วนะ แล้วก็ หน้าคลัตช์ก็จับตลอดเวลา อุณหภูมิไม่ว่าคุณจะลดขนาดไหนลดไม่ได้เลยนะครับลดปุ๊บระบบมีปัญหาทันทีนะครับ แต่แต่ตอนนี้ที่เราทำนี้คือทำงานได้ปกติแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาตัดวายสาย โอเคนะครับ ครับสวัสดีครับเอ้าเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ นี่อ่าที่เขาทำมานี้ อ่าตรงนี้นะครับเป็นชุดเดิมเป็นอ่าตัวนี้นะครับ ดีเลย์ สอง เจ วี วี เนี่ย คือเขาเอาสายทั้งหมดเนี่ยนะครับ ชุดนี้นะครับ ที่ผม ที่ผมทำไว้เนี่ย คือ เอาสายทั้งหมดเนี่ย สายไฟทั้งหมดมามาค่อมไว้ตรงนี้นะครับ อ่า แล้วนี่คือสายคอม แล้วพอเปิดเครื่องปุ๊บนะครับ ก็คือหน้าคลัตช์ก็จับเลย โดยไม่ปล่อยเลยนะครับ ไม่ปล่อยให้เป็นจังหวะของหน้าคลัตช์คอมแอร์นะฮะหน้าคลัตช์คอมแอร์ต้องทำงานปิดเปิดปิดเปิดตามอุณหภูมิตัวนี้นะครับ อ่า ตอนนี้ผมได้ก็ได้มาหา หาแหล่งกำเนิด ก็คือเอาจากตรงนี้เทอร์โบสกัดนะครับ อ่าเซนเซอร์เซนเซอร์ความเย็นนี่แหละ นะครับ ที่มัน เป็นตัว R ที่มัน อ่าเป็น R ปรับ ไอ R ทำตามความเย็นความร้อนนะครับ มา ก็คือ เนี่ยครับคือสายของมันก็ต่อคอมนะครับ ต่อคอม เอาขา แปดสิบห้า นะครับ แปดสิบห้า แปดสิบหก มาค่อมไว้นี่นะครับ มาค่อมรีเลย์ตัวเนี้ยที่มันทำงานของไอ้เทอร์โบสกัดเนี่ย แล้วก็ไฟไฟเราเอามาจากชุดนี้นะครับ ชุด ขาสามสิบกับสามสิบเจ็ดเนี่ย เอามาจาก ไฟไฟชุดของคอมนะครับ ไฟคอมเนี่ย เอามานะครับ แล้วก็มาผ่านคอมนะครับ ก็เพื่อให้ตัวนี้มันตัดต่อตัดต่อมันก็จะ ทำงานก็ตัดต่อตัดต่อตามตามตัวนี้เลยนะครับ เนี่ย รีเลย์ก็ไม่ร้อนนะครับทำงานตามระบบมันจะรีเลย์จะไม่ร้อนนะครับเนี่ย แต่ถ้าทำมันทำงานผิดพลาดรีเลย์ตัวนี้จะร้อนมากเลยนะครับ ก็คือจับตลอดเวลานะครับสิบปีนะครับ จับตลอดเวลาสิบปี คือรถจอดนิ่งๆแบบนี้แล้วเราสตาร์ทอ่ะ อ่าพัดลมหน้าเครื่องทำงานแล้วมันปิดพอปิดจังหวะพัดลมมันหยุดนะครับ จังหวะพัดลมมันหยุดอย่างเงี้ย พัดลมหยุดปุ๊บ แรงดันที่มันอยู่ในคอมเพรสเซอร์ครับที่มันทำงานตลอดเวลาเนี่ยเพราะหน้าคลัตช์มันจับตลอดเวลา มันก็เลยเกิดแรงดันแรงดันก็เลยต้องออกดันออกนะครับดันออกไดเออร์ดันออกไอใต้ตูดคอมเพรสเซอร์นะครับ คือตอนนี้ทำงานตาม step แล้วนะครับ เราลด ลด อ่าลดอุณหภูมิได้แล้วนะครับ อุณหภูมิเราก็ลดได้แล้วตัวนี้เราก็ปิดได้แล้วนะครับคือเราไม่ได้ไปยุ่งในส่วนนั้นนะครับ อ่าเนี่ยคือเราเพิ่มรีเลย์ไปอีกหนึ่งตัว แต่ ชุดนี้ เราก็จะทำเหมือนเดิมนี่แหละครับเอาไฟคร่อมเราจะตัดตรงนี้ ตัดคร่อมไปเลยนะครับตัวนี้เอาขา สามสิบเจ็ดกับ ไอ้ขาแปดสิบเจ็ดกับขาสามสิบเนี่ยครับคร่อมตรงนี้นะครับโดยผ่านรีเลย์นี่แหละเราจะไม่ยุ่งกับชุดนี้แล้วเราจะไปลองดูนะครับ โอเคครับ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์สับตะไคร้ให้ด้วยนะครับ อ่า มาดูกันนะครับตามนี้เลยครับเนี่ย อาจารย์ใน YouTube ครับ อาจารย์เขาสอนไว้นะครับ เราก็นำมาใช้นะครับ อย่าทำผิดวิธีนะครับ อ่าทำตามที่อาจารย์เขา แนะนำมานี่แหละครับถูกแล้ว อ่าถ้าเราวายวายวางรีเลย์ผิดก็ผิดหมดนะครับ รีเลย์ต้องดูให้ได้นะครับดูให้เป็น ถ้าไม่งั้นก็ผิดพลาดก็ผิดเลยนะครับ สิบปีนะครับเพิ่งออกอาการ โอเคนะครับตอนนี้ทำงานตาม step แล้วนะครับ